แม่นหยังแม่กับพ่อเนี่ยคือกลายเป็นคนใจร้ายจังซี่
สอน
เพลง เพชรขอกอดเพลงหน่อยได้ไหม
ฮะ
ก็ ในฐานะเพื่อนแล้วก็พี่สะใภ้ไง เราจะสู้ไปด้วยกันเพื่อเพชร
สมัยนี้ผู้หญิงพาผู้ชายเข้าโรงแรมด้วยเหรอ หน้าตาดีนะเนี่ยใช่พี่ดูเรียบร้อยมาก
เฮ้ย
เพลง เพลง
แม่
สวัสดีค่ะ หนูใจเพชรนะคะ เป็นพี่สาวของจันเพนค่ะ
อ้าว แล้วมาอยู่กับเพลงได้ไง
นั่นน่ะดิ
คือว่าเมื่อคืนเพชรไปประกันตัวเพลงออกมานะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะค้างคืนกันที่ไหน ก็เลยมาค้างกันที่นี่นะคะ
สองคน
ค่ะ
แต่เฮาสองคน บ่ได้มีอหย่างกันนะครับแม่
สิมีหรือบ่มีมันก็บ่เหมาะ กลับบ้าน
เพลงบ่กลับ
นี่ลูก กล้าขัดคำสั่งพ่อสั่นบ่
เพลงบ่กลับ จนกว่าลุงเทพเนี่ย สิยกเลิกงานแต่งงานเพลงกับบักพงศักดิ์
นั่นมันเรื่องของครอบครัวเขาบ่แม่นเรื่องของเฮา
แต่ว่าเพลงเป็นต้นเหตุที่เฮ็ดให้ลุงเทพเนี่ยเฮ็ดจังซั่นกับเพลง เพลงยอมบ่ได้
โอ้ย
หยุดตรงนี้ ถ้าเดินออกมาอีกก้าวเดียวเนี่ย เขาขาดกัน แล้วก็บ่ต้องมาเอิญแม่ว่าแม่อีก
แม่นหยังทุกคนเนี่ย ต้องบังคับเพลงนำ มันเป็นเรื่องของพ่อกับแม่ มันบ่เกี่ยวกับเพลงกับเพลงเลย และพ่อกับแม่เนี่ย ก็เคยถือเรื่องความรักบ่ให้ฮักกัน แม่นหยังคือบ่เข้าใจจิตใจเพลงเลย แม่นหยังแม่กับพ่อเนี่ยคือกลายเป็นคนใจร้ายจังซี่
สอน
แม่ยอมเป็นคนใจร้ายใจดำ ลูกสิสั่งแม่ สิเครียดแม่ก็ได้ แต่แม่สิบ่ยอมให้ลูกของแม่ ไปยุ่งกับคนบ้านนั้นเด็ดขาด
เพลง อย่าทะเลาะกับพ่อแม่เลย เดี๋ยวเรื่องของเพน เพชรจัดการให้ เพชรจะไม่ยอมให้เพนแต่งงานกับพี่พงษ์โดยเด็ดขาด ถ้าเกิดว่ายายเพนรู้ว่าเพลงต้องมาทะเลาะกับพ่อแม่แบบเนี้ย แล้วยายเพนจะสบายใจได้ยังไง
สิกลับบ้านหรือบ่กลับ
เพลงกลับก็ได้
ฉันขอร้องแล้วนะ เลิกยุ่งกับลูกชายฉัน
เพลงจะไม่มีวันได้เจอกับเพนอีก